สอนให้รู้ ให้เห็นให้รู้ให้เห็นเห็นตัวเองให้รู้ตัวเองเห็นกายเห็นจิต มีสองคำแหละที่เป็นพระเอกคือรู้กับเห็นเนี่ย ไม่รู้ก็คือเห็น แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นรู้ให้หมดก็คือหมายความว่าไม่ เปลี่ยนให้เป็นรู้ก็คือ จะไม่เป็นอย่างอื่นจะไม่เป็นทุกข์จะไม่เป็นสุขแต่ให้เป็นรู้คือรู้ทุกข์รู้สุขได้ แต่ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขแต่ให้รู้ ถ้าเราฟังเข้าใจตรงนี้การปฏิบัติก็จะง่ายขึ้นเลย เพราะทุกวันเนี่ยที่เราปฏิบัติที่มันเนิ่นช้าเนี่ยเพราะว่ามันจะปฏิบัติเพื่อให้เป็นสิ่งถูกรู้อ่ะให้เป็นสุขอย่างเงี้ยให้เป็นโล่งให้เป็นเบาสบายเนี่ยมันผิดไง
แค่ดู
ใช่แต่จริงๆเขาให้รู้ในปัจจุบันขณะเลยว่าถ้ามันสุขก็รู้ ถ้ามันทุกข์ก็รู้ หรือจะใช้คำว่าถ้ามันสุขก็เห็นเห็นมัน ถ้ามันเป็นทุกข์ก็เห็นมัน แต่ไม่เป็นมัน ถ้าจำหลักตรงนี้ได้อะมันซื่อๆมากเลยอะ มันเหมือนกับว่าไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องไปดิ้นรนให้มากเพราะในปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวมีร่างกายให้รู้อยู่แล้ว ใช่ไหมมีความเจ็บให้รู้อยู่แล้วอย่างโยมเนี่ยมีความป่วยมีความเจ็บให้รู้อยู่แล้วไง ไม่ต้องไปหาที่ไหน เนี่ยถ้าเข้าใจมันง่ายง่าย บางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดก็พูดซ้ำอ่ะ ใช่ไหมหลวงพ่อคำเทียนบอกบางทีก็พูดเรื่องเดิมหลวงพ่อเทียนก็บอกพูดเรื่องเดิม
แต่คนปฏิบัตินี่มันปฏิบัติได้ตลอด
ได้ตลอดเวลาเลยอ่ะได้ตลอดเพราะว่ามันมีกายมีใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้มันก็มีกายเนี่ยร่างกายนั่งอยู่ ก็มีอยู่ไหวๆก็มีอยู่ถึงมันนิ่งๆก็มีอยู่เอาสมมติไม่ดูไหวนะร่างกายนิ่งเนี่ย มันก็มีอยู่ เอาร่างกายไหวๆ ก็มีอยู่จะดูตรงไหน แต่ทีนี้มันสิ่งที่ยากเนี่ยที่หลวงพ่ออยากจะต่อเติมก็คือ เรื่องของการแยกระหว่างเห็น กับสิ่งถูกเห็น เมื่อวานที่เราคุยกันทั้งหมดนะต้องการให้แยก ถ้าไม่แยกเนี่ยมันไม่ชัดเจนคือมันจะเป็นเรา มันจะเป็นเรารู้ จะเป็นเราเห็น ถ้าแยกไม่ได้นะมันจะมีตัวเราเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น แต่ถ้าแยกได้เนี่ยมันจะรู้เหรือว่า ไม่มีตัวรู้ไม่มีตัวรู้ไม่มีตัวเห็น ไม่มีตัวเลยนะการรู้กับการเห็นไม่มีตัวมีแต่รู้มีแต่เห็นแต่ไม่มีตัวผู้รู้ไม่มีตัวผู้เห็น แต่หลวงพ่อต้องไต่เต้าจากมีตัวก่อน ก็คือมีตัวเราเป็นผู้รู้มีตัวเราเป็นผู้เห็น เมื่อพบตัวเราที่เป็นตัวรู้พบตัวเราที่เป็นตัวเห็นแล้วเนี่ยแล้วก็มาเห็นเราอีกทีหนึ่งหรือว่ามารู้เราอีกทีนึงตรงเนี้ยมันก็จะจบ
มันรู้สติ
มันเป็นลำดับวันนี้เช้านี้หลวงพ่อก็จะแสดงให้เห็นเป็นขั้นตอนอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยแสดงอีกทีนึง เดี๋ยวโยมปิดไฟนะมันจะได้เห็นชัดธรรมะนี่ต้องเอาเหตุการณ์ที่มีอยู่จริง แล้วก็เป็นการชี้ให้เห็นมืดแล้วรู้ไหมอ่ะรู้แต่มืดอ่ะไม่ใช่รู้เพราะรู้ก็คือรู้แต่มืดก็คือมืดคนละตัวกันเข้าใจไหมถ้าพูดแบบนี้
เข้าใจค่ะ
คือมืดก็เป็นสิ่งถูกรู้แต่รู้เนี่ยมันไม่ได้มืดด้วยเพราะรู้ก็คือรู้เข้าใจแล้วนะถึงนี้เนาะทีนี้ถ้าใช้คำว่าเห็นก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมล่ะมืด ก็เห็นได้ว่ามืด มืดก็คือมืด เห็นก็คือเห็นนี่มันเป็นสภาวธรรมคนละอย่างกัน แต่ทีเนี้ยความมืดเนี่ยโอเคเห็นได้ว่ามีอยู่จริง แต่ผู้เห็นน่ะไม่มี ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะต่อยอด ผู้เห็นน่ะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเลย ถ้าพูดถึงขั้นนี้พอเข้าใจไหมคือความมืดเนี่ยมีอยู่จริง เห็นได้ แต่ผู้เห็นไม่มี ทีนี้ผู้เห็นไม่มีเสร็จแล้วเราไม่เข้าใจใช่ไหมเราจะต้อง พูดมาอย่าง step ที่มีผู้เห็นก่อน ถอยมาก่อน ทีนี้ถ้าเราถามว่าเอ้ามืดมีไหมโยมตอบว่า มีเราถามว่าแล้วใครเป็นผู้เห็นความมืดต้องตอบ step นี้ก่อน เราใช่ไหมนี่ step นี้แหละ step ต่อมา เห็นเรา ของโยมเนี่ยง่ายมากแล้วของโยมคือแบบหลวงพ่อเกือบไม่ต้องพูดอะไรแล้วคือ step ไอ้ที่เราเป็นผู้เห็นเนี่ยมันไม่ยากหรอกเพราะว่าปกติชีวิตมันหลงผิดมาแล้วเนาะว่าเราเป็นผู้เห็น แต่หลวงพ่อต้องการต่อยอดคือ ให้เห็นเราอีก step หนึ่ง เดี๋ยวช้าๆนะความมืดมีอยู่จริงเห็นได้หลวงพ่อก็จะใช้ความว่ามืดความมืดเป็นสิ่งถูกเห็นแต่ step แรกคือ มีใครเป็นผู้เห็นตอบ step แรกก่อน ตัวแรก step แรกคือมีเราเป็นผู้เห็น step ถัดมา เห็นเราเห็นเราตัวที่เป็นผู้เห็นได้ไหมตรงนี้
พอจะได้อยู่ค่ะ
อันนี้โยมได้เนาะ step แรกความมืดมี แล้วมีเราเป็นผู้เห็นความมืด หลวงพ่อก็บอกว่าก็ให้เห็นเราอีก step หนึ่งจริงๆอ่ะมันเห็นเราอยู่แล้ว ถ้าไม่เห็นเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นผู้เห็นความมืดใช่ไหม แล้วเราผู้เห็นความมืดอ่ะเอ้าอยู่ไหนอ่ะ ลองชี้ดูที่ ของโยม
เราก็ต้องอยู่ตรงนี้
นี่ไงคือตัวนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยเราผู้เห็นความมืด แต่มันมี step ต่อมาก็คือว่ามันเห็นเราว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเราผู้เห็นความมืดนั่งอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้พอมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่หลงไปก็คือว่ามันจะมีตัวเราไปหาไอ้ตัวที่รู้เราไงตรงเนี้ยมันจะหลง จริงๆอ่ะมันซื่อมากเลยพอรู้เรา พอเห็นเราที่เป็นผู้เห็นเสร็จแล้วคือจบแล้วแต่ส่วนมากอ่ะพอหลวงพ่อพูดว่า ไอ้ step ที่เห็นเราอ่ะมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยตัวเนี้ยไปทำความรู้จักกับไอ้ตัวเห็นเราอีก มันก็เลยไม่ชัดเจน แต่จริงอ่ะ แค่เห็นเราแค่นั้นแหละคือจบอยู่ตรงเห็นเรา มันจบตรงที่เห็นเรา หรือว่าถ้าพูดอีกอันก็คือจบตรงที่รู้เรา เพราะว่าไอ้รู้ที่ถัดไปเนี่ยมันไม่มีแล้วไงไอ้เห็นที่ถัดไปก็ไม่มีแล้ว เพราะงั้นที่หลวงพ่อบอกว่ามันมีแต่รู้กับเห็นแต่ไม่มีตัวรู้ไม่มีตัวเห็น หรือหลวงพ่อพูดขยายมากจนละเอียดจนงงหรือเปล่าโยมว่าแบบนี้ไหมอ่ะ คือบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าให้จบลงเนี่ยมันก็จบตรงที่ถ้าให้จบนะหลวงพ่อพูดแบบนี้นะลองดูความมืดมีจริงเห็นได้ ความมืดเป็นสิ่งถูกเห็นตัวเราเป็นผู้เห็นความมืด ทีนี้จุดจบของมันคือ จบถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือเห็นเราผู้เห็นความมืดคือจบแล้ว หรือโยมจะพูดให้สั้นกว่าหลวงพ่อได้ไหมลองดูที่เผื่อ หรือว่าประมาณนี้ลองใครจะหด ให้สั้นมากกว่านี้อีกถ้าหดสั้นนะ หดสั้นนะแต่นี้หดสั้น ก็แค่เห็นเรา แค่เห็นเราในปัจจุบัน มีสั้นแล้วไม่ต้องเกี่ยวกับมืดไม่เกี่ยวกับสว่างแล้ว เพราะมันรู้จักเราแล้วใช่ไหมพอรู้จักเราก็คือเห็นเราเลยอันนี้ก็จบ แต่ทำไมหลวงพ่อพูดยาวเพราะต้องใช้อุบายหน่อยอุบาย แต่ถ้าให้สั้นก็คือเห็นเรา ทีนี้ถ้าเห็นเราแล้วโอเคไหมหรือว่ายังงง
แต่ต้องพยายามที่เป็น
ทีนี้เอากลับมาว่ารู้เราบ้างอ่ะถ้ารู้เราโอเคไหม รู้เราปัจจุบัน
ก็ยังพยายามเห็นว่าต้องพยายามว่าออกไปมองเข้ามา
ออกไปมองยังไง
หมายถึงว่าคล้ายๆกับมีกล้องอย่างเงี้ยค่ะกล้องที่มองหนูอยู่อย่างเงี้ย
โอเค เกือบใช้ได้เกือบใช้ได้แล้วแหละ แต่ทีนี้ทำไมต้องพยายามตรงเนี้ย
เพราะว่ามันจะไม่ค่อยกลับมาที่ตรงนี้
แต่จริงถ้าพยายามก็ได้อยู่ให้เห็นตัวเราผู้พยายาม ใช่ไหมตัวเราผู้พยายามก็คือตัวเดียวนั่นแหละตัวเดียวกันนะกับตัวเรานี่แหละเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันหลายอย่าง ตัวเราเป็นผู้เห็นก็ได้ ตัวเราเป็นผู้รู้ก็ได้ที่เห็นความมืดก็ตัวเราเป็นผู้เห็นเนาะ หรือว่าความมืดมีตัวเราเป็นผู้รู้ความมืดก็ได้ แล้วก็มารู้เรา กลับมารู้เราเนี่ยตรงนี้มีสติมีสัมปชัญญะ ทีนี้เอาสมมติพยายามก็คือตัวเดิมนั่นแหละตัวเดิมก็คือตัวเรา
ก็คือตัวเราที่พยายาม
ใช่ใช่ คือหน้าที่ตัวเราเนี่ยมันมีพฤติกรรมหลายอย่าง เป็นผู้ดูก็ได้เป็นผู้รู้ก็ได้เป็นผู้เห็นก็ได้เป็นผู้พยายามก็ได้อันนี้คือตัวเราหมดเพราะงั้นรู้ตัวเรา ผู้ตัวเราที่เป็นผู้พยายาม ตัวเราที่เป็นผู้ดูตัวเราที่เป็นผู้รู้รู้ได้เหมือนกัน หรือตัวเราเป็นผู้ไม่เข้าใจเวลาไม่เข้าใจอ่ะ เวลาโยมไม่เข้าใจแล้วโยมก็พยายามคิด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  หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะหรอกแค่รู้ตัวเราผู้คิดอ่ะ ก็จบแหละหรือว่าเวลาไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็ตัวโยมก็ตัวเองนั่นแหละก็รู้ตัวเราผู้ไม่เข้าใจแค่นี้มันจบทุกครั้งเลยที่รู้ตัวเรา กลับมากลับมาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ากลับมา เพราะนั้นการกลับมาจึงไม่มีตัวเราต้องไปทำอะไร แค่มีสติเพราะตัวที่กลับมาก็เกิดสติสัมปชัญญะ กลับมารู้เรา พอรู้เราทุกครั้งก็ให้จบ ทีนี้ถ้าเข้าใจอย่างนี้ภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือไปรู้สึกตัวก็รู้เราแหละ รู้เรารู้เรา จริงๆมัน ว่าไปเนาะเหมือนกับ สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนว่ารู้สึกตัวรู้สึกตัวเราฟังจนแบบชินไปหมดแล้ว แต่ทำไม่เป็นไง หลวงพ่อก็แสดงวิธีทำให้หน่อยหนึ่ง เมื่อใช้วิธีทำเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็ไม่มีวิธี ก็คือรู้ไปเลย ง่ายไหมรู้ไปเลยก็ไม่ต้องมีวิธีแล้ว รู้ไปเลย
ก็ยังสงสัยอยู่นะเวลาเรายกเนี่ยประเด็นจริงๆเนี่ยคืออะไรก็ยังสงสัย
ถ้างั้นเดี๋ยวหลวงพ่อตอบในทำนองนี้ก่อนเวลายกใช่ไหมหลวงพ่อถามว่าใครยกอ่ะ step แรกก่อน
ตอนนี้มันก็ต้องตัวเราก่อน
ก็รู้ตัวเราไงรู้ตัวเราผู้ยก
14จังหวะนี่ก็คือให้ดูไปที่อื่นนะให้มันอยู่ที่1 2 3 4
ก็ประมาณนี้แหละ แต่ ถ้ารู้เป็นแล้วเนี่ยก็คือรู้ทั้งตัวรู้ทั้งตัวคือไม่เจาะจงที่มือละ รู้ทั้งตัวก็เหมือนกับรู้ความมืดนั่นแหละเมื่อกี้รู้ทั้งตัวพอรู้ทั้งตัวปั๊บมันก็เห็นหมดแหละ ว่าตัวเราเนี่ย ทั้งนั่งยกทั้งอะไรคือรู้ทั้งตัวรู้แบบบางเบาที่สุดไม่เพ่งไม่จ้อง
อะไรตัวตนทั้งหมดของเรา
เพราะว่าเมื่อรู้ตัวทั้งตัวเนาะ มันก็หลุดพ้นดิเพราะว่ามันมีตัวรู้ไงเมื่อรู้แล้วมันไม่เป็นเดี๋ยวอธิบายไงคือ อันนี้ตัวเนี้ยนั่งยกใช่ไหมพอนั่งยกเสร็จแล้วก็รู้ว่ายกพอรู้ว่ายกเนี่ยหลวงพ่อก็จะแยกให้เห็นว่าไอ้ที่ยกเนี่ยมันก็คือร่างกายคือตัวมันยกแต่ไอ้ที่รู้เนี่ย มันได้แต่รู้มันไม่ได้ยกนึกออกไหมเพราะเนี่ยเมื่อกี้ที่เรา
เข้าใจ
ไอ้ตัวเนี้ยนั่งยกอยู่ถ้ารู้ว่ายกเนี่ยแสดงว่าโอเคแยกได้แล้ว ก็คือยกก็ส่วนยกไปแต่รู้มันก็คือได้แค่รู้ว่ายก รู้เนี่ยไม่ได้ยกด้วย ตรงเนี้ยรู้เนี่ยจึงหลุดพ้นจากไอ้ตัวยกหลุดพ้นเพราะมันไม่เป็นยกไงมันไม่ได้เป็นผู้ยกมันก็เลยหลุดคือพ้นไปเนี่ยถ้าเข้าใจตามลำดับตรงเนี้ยก็ยกไปดิแต่ไม่ใช่เรายกแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นยกเรายกเรายกมือ บัดนี้มันไม่เป็นเรา แต่มันเป็นไอ้ร่างกายที่มันยก แล้วก็จะไม่เหนื่อยถึงมันเหนื่อยมันก็ไม่ใช่เราเหนื่อยอยู่ดีเพราะเหนื่อยก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่ถูกรู้ว่ามันเหนื่อยใช่ไหมแต่รู้ว่ามันเหนื่อยไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้า ยังงงไหมยังงงเนาะยังไม่ชัดเจนเนาะ
มันยังแยกไม่ออกอยู่ค่ะ
พอแยกไม่ออกกับหลวงพ่อก็ใช้อุบายเดิมอีกแหละ เนาะ
เป็นตัวเราเหนื่อย มันยังไม่เป็น
เดี๋ยวหลวงพ่อทบทวนใช้อุบายตัวนี้บ้างอย่างนี้นะลองดูนะนี่มันจะเกิด ตรงนู้นเป็นความสว่างเนาะตรงนี้เป็นความมืดนะชัดเจนแล้วนะ โยมลองดูดิ ความสว่างเนี่ย ก็เป็นสิ่งถูกเห็น เนาะความมืดก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่อันเนี้ยมันจะมีผู้เห็นสองสิ่งนี้ มีผู้เห็นก็คือเห็นทั้งความสว่างเห็นทั้งความมืดพร้อมกันเลยถูกต้องไหม แต่ถ้าหลวงพ่อแยกเนี่ยเหมือนกับว่าแยกให้เห็นว่า จริงๆไอ้ที่ถูกเห็นเนี่ยมันมีสองสิ่งสองอย่างนะคือความสว่างอย่างนึง แล้วก็ ความมืดอย่างนึงแต่พอเอาเข้าจริงทำไมมันเห็นพร้อมกันได้อะ ใช่ไหมเข้าใจได้เนาะ จะแบบคุยแบบแยกๆก็ได้แยกว่าสว่าง แล้วก็มืดนี่มีสองอย่างแต่พอเห็นพอลืมตาปั๊บมันเห็นสองอย่างทีเดียวเลย ทั้งความมืดและความสว่าง แต่มืดกับความสว่างเป็นคนละสิ่งกันโอเคเนาะตอนนี้มันจะมีผู้เห็นแล้ว ใครอ่ะเห็นความสว่างใครละเห็นความมืดตอบก่อน
มีตัวเราอยู่
ต้องตอบสเต็ปแรกก่อนมีตัวเราเป็นผู้เห็น ทีนี้หลวงพ่อก็ขยายอีกว่า มันมีกี่อย่างเลยนะหนึ่งมีความสว่าง สองมีความมืดสามมีตัวเรา โอเคไหม เนี่ยต้องเป็นสามอย่าง ทีนี้พอมีสามอย่างเสร็จแล้วนี่แสดงว่าต้องมี การรู้ใช่ไหม มีการรู้ว่ามีสามอย่าง ถูกต้องไหม ต้องมีรู้แน่นอนว่ามีสามอย่างถ้าไม่มีรู้จะรู้ได้ไงว่ามีสามอย่าง แสดงว่ารู้นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง เป็นอย่างที่สี่เป็นอย่างที่สี่แล้ว ทีนี้พอเป็นอย่างที่สี่เสร็จแล้วเห็นไหมว่าแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หลวงพ่อจะนับให้ชัดก็คือความมืดเป็นอย่างความสว่างเป็นอย่างที่หนึ่ง ความมืดเป็นอย่างที่สอง ตัวเราที่เป็นผู้รู้เป็นอย่างที่สามแล้วก็ไอตัวที่มารู้ตัวเราอีกทีนึงก็เป็นสี่อย่างเลย อันนี้ไม่เป็นอย่างไม่สี่อย่างก็คือเป็นสี่อย่างนะ พอเป็นสี่อย่างเสร็จแล้วเห็นไหม ตัวเราเป็นสิ่งที่ปรากฏเอาไหม ความสว่างก็เป็นสิ่งที่ปรากฏ ความมืดก็เป็นสิ่งที่ปรากฏ ตัวเราก็เป็นสิ่งปรากฏให้รู้แต่รู้นี่สิไม่ปรากฏไม่ปรากฏว่าใครเป็นคนรู้แล้วมันอยู่ที่ไหน โอเคไหมแบบนี้
ค่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่มารู้
ใช่แต่มันมีอยู่ก็แล้วกันแหละ พอก็จะชัดเนาะโยมอธิบายทวนก็ได้เพื่อให้เข้าใจเพิ่มขึ้น อธิบายเหตุการณ์เนี้ย โยมพูดไปเลยอธิบายเพื่อใช้ภาษาของพูดก็ของโยมก็ได้ ในเรื่องนี้ไม่ต้องจำสิ่งที่หลวงพ่อพูดแต่ให้พูดตามความเข้าใจของโยมเองว่า มันมีกี่อย่างยังไงยังไงอธิบายตามลำดับช่วยอธิบายตามลำดับตรงนี้นี่กำลังปัจจุบันนี่นะ
ก็แสงสว่างแล้วก็ความมืดความสว่างความที่จริงไอ้ตัวที่เห็นมันก็คือวิญญาณเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวที่มาเห็นอีกก็เป็นจิตอย่างเงี้ย
เอายังไม่ข้ามขั้นตรงนั้น
ต้องไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ยังไอ้ตรงนั้นก็มันเป็นวิชาที่พูดเนี่ยเป็นวิชาการแต่ตอนนี้เอาภาษาแบบบ้านๆภาษาแบบคนไทย เพื่อให้เห็นของจริงก่อนเพื่อค่อยไปปรับวิชาการทีหลัง อธิบายตรงนี้ว่ามันมีอะไรกี่อย่างแนวเดียวกับที่หลวงพ่อพูดเพื่อให้โยมได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น
เอาความเข้าใจ โยมเนาะ โยมก็เข้าใจว่ามันมีแสงสว่างมันมีความมืดแล้วก็มีตัวโยมที่เป็นผู้เห็น แล้วก็มีอีกอันนึงที่มาเห็นว่าต้องให้มีด้วยไม่ใช่ว่ามีต้องพยายามคิดว่ามีอีกตัวหนึ่งมาเห็น
ไม่ต้องพยายาม
ตัวที่ เห็นอีกทีนึง
เดี๋ยวนะยังไง
ตัวที่สามค่ะมันต้องโยมนะต้องใช้ความพยายามนิดนึงว่ามีตัวที่สี่เห็นตัวที่สามอีกทีนึงค่ะ
นะโอเคนะพูดอีกทีนึงยิ่งพูดยิ่งชัดอ่ะยิ่งพูดยิ่งชัดเพราะขณะที่พูดเราเห็นไปด้วยไงเราไม่ได้พูดจากความจำแต่พูดจาก สิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ความจำนะเพราะว่าถ้าความจำเนี่ย คือมันไม่มีให้เห็นแต่ก็จำเอาตอนนี้กำลังเห็นอยู่อ้าวโยมอธิบายเรื่องการเห็นนะ ว่าไปอีกทีนึง
ก็เห็นแสงสว่างแล้วก็เห็นตรงนั้นที่มันมืดเห็นว่าตัวเองเนี่ยกำลังเห็นอยู่
เห็นตัวเองนะ
ต้องเห็นตัวเองอีกทีหนึ่งที่เห็นอยู่
โอเคจบแล้วแค่นี้โยมต้องไปฝึกให้ชำนาญที่หลวงพ่อเคยเทศมันเป็น3เพราะอะไรเพราะว่าเราเอาสิ่งที่ถูกเห็นเนี่ยเป็น1แต่นี่เราแยกมาเป็น2ไงก็เลยเป็น4แต่จริงๆก็คือเป็น step แบบนี้ ทีนี้พอมันลัดสั้นหดสั้นเอาทีนี้หลวงพ่อจะชี้ให้เห็นอย่างนี้อีกว่า โอเคนะ หลวงพ่อทวนก็คือความสว่าง1อย่างมืด1อย่างตัวเรา1อย่าง แล้วเอาไอ้ตัวรู้อีก1อย่างนะ ทีนี้ปรากฏแล้วถ้าพอมองอีกมุมหนึ่งปั๊บก็ปรากฏว่าไอ้ตัวรู้เนี่ย มันรู้ความสว่างด้วยรู้ความมืดด้วยรู้ตัวเราด้วย ตัวรู้เนี่ยมันรู้ไปหมดเลยมันรู้แจ้งไปหมดเลย เพราะนั้นน่ะตัวเราจริงๆไม่ได้รู้อะไรหรอก เพราะมันเป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้ว ทีนี้ถ้าพูด step นี้นะตัวเราไม่ได้รู้อะไรแต่มีรู้หนึ่งเดียวเท่านั้นที่รู้ทุกอย่าง รู้ความสว่างก็ได้รู้ความมืดก็ได้รู้ตัวเราก็ได้รวมถึงรู้อะไรก็ได้ทั้งโลก แต่รู้เนี่ยไม่ได้เป็นโลกรู้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไร
ไอ้รู้ที่สี่นี่มันคือตัวปัญญาใช่ไหมคะ
จะเรียกอะไรก็เอาไว้ก่อนเอาเป็นว่ามันมีอยู่จริง เนาะไอ้นั้นเป็นคำสมมติเนาะเดี๋ยวหลวงพ่อค่อยว่าไปแต่ในเบื้องต้นตอนนี้คือให้เกิดปัญญาว่า ไอ้รู้มันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริงแต่เราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน
แต่ว่าหนูว่าหนูรู้ มันแสดงตัวนะ
ว่าไป
เพราะว่าคราวที่มาวัดป่าสุกโตนั่นแหละทำให้รู้ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยสองข้างค่ะ
หมายถึงว่าตัวรู้ใช่ไหม
ตัวรู้หนูมันจะแสดงตัวนะ เวลาคิดอะไรไม่ดีอ่ะดีดีดีซ้ายร้ายขวาค่ะถ้าร้ายมันจะตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเรื่องดีๆมันก็จะตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยแต่ต้องเป็นเรื่องแบบว่าพีคสุดๆจริงๆมันถึงจะแสดงค่ะ
นี่พูดถึงรู้นะหมายถึงว่ารู้ที่หลวงพ่อบอกว่ารู้เนี่ย ตัวเราเนี่ยไม่อาจรู้ได้ว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ไหน หลวงพ่อใช้คำว่าอย่างนี้คือตัวเราเนี่ย พบมันไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนยังไง แต่โยมพบได้ใช่ไหมตามที่เล่า
ธรรมดามันจะไม่ไอ้นี่ค่ะต้องเป็นเรื่องที่สุดๆจริงๆค่ะมันจะจิ๊ดจิ๊ดให้รู้เลย
จิตจิตนี่เป็นสิ่งถูกรู้หรือมันเป็นรู้จิตจิตอ่ะ มันปรากฏใช่ไหม
มันปรากฏ
ถ้าปรากฏก็เป็นสิ่งถูกรู้ ไม่ใช่รู้ถ้าสิ่งใดปรากฏสิ่งนั้นเป็นสิ่งถูกรู้ ที่โยมบอกจิ๊ดจิ๊ดอ่ะมันเป็นรู้ไงรู้ว่ามันจิ๊ดจิ๊ดแต่รู้เนี่ยไม่จิ๊ดจิ๊ด
มันจะรู้เลยฮะ
ใช่มันได้แต่รู้ไงมันได้แต่รู้มันแสดงอาการไม่ได้ อาการจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็กี้ที่พูดมาเนี่ยก็กลายเป็นโยมรู้นะว่าจิ๊ดจิ๊ดอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องรู้โยม ถ้าโยมรู้เนี่ยมัน
เอามันต้องรู้ว่าหนูรู้จิ๊ดจิ๊ดโยมรู้จิ๊ดจิ๊ดอีกทีนึง
ใช่ใช่
ไอ้ตัวนั้นนะ
ถูก เริ่มแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว นั่นแหละคือพอเมื่อกี้ที่โยมเล่าว่าจิ๊ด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 อ้าวนี่หลวงพ่อฟังแล้วเอ้ายังมีตัวโยมเป็นผู้รู้นี่นะ เพราะงั้นก็รู้ตัวโยมอีกทีหนึ่งแค่นั้นแหละแล้วก็จบไปถ้าเข้าใจตรงนี้เพียรเลยฝึกเลยฝึกไอ้เรื่องรู้เราเนี่ย เพราะใน step แรกมันจะต้องเรารู้ก่อนตรงนี้ข้ามไม่ได้ ต้องเรารู้ไปก่อน นะเรารู้แล้วก็ขณะเดียวกันรู้เราแล้วก็จบตรงที่รู้เรา รู้เรา ทีนี้ก็ รู้เราเสร็จแล้วนะแล้วก็เข้าใจได้ไหมถ้าสมมติว่ารู้เราเป็นแล้วเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งยังไง ความหมายลึกซึ้งก็คือว่า เราเนี่ยจริงๆทั้งหมดทั้งตัวนี่นะมันคืออะไรที่เราคุยตั้งแต่วันแรกขันธ์ห้าเป็นธาตุเป็นขันธ์ห้าเป็นสังขารเนาะเมื่อมันรู้ว่าตัวเราทั้งหมดเป็นสังขารเสร็จแล้วแต่รู้เนี่ยมันเป็นสังขารได้ไหมอ่ะมันคนละตัวกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นแค่สิ่งปรากฏเป็นแค่สิ่งถูกรู้ แต่เมื่อรู้แล้วเนี่ยจึงหลุดพ้นจากสังขารเพราะว่ารู้มันไม่เป็นสังขารมันไม่เป็นอะไรจึงได้แต่รู้รู้แจ้งยิ่งรู้แจ้งต่อสังขารเท่าไหร่ก็ยิ่งนิพพานก็เรียกว่าเห็นนิพพานอ่ะหมายถึงว่าเป็นความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง เห็นตัวเองชัดเจนรู้ตัวเองชัดเจน รู้แบบไม่ใช่เรารู้นะต้องเข้าใจพอรู้ step สุดท้ายเนี่ยคือไม่ใช่เรารู้ แล้วก็ รู้อยู่เนี่ยจะเดินก็รู้นั่งก็รู้ก็กลายเป็นพ้นทุกข์ทุกขณะเพราะว่าทุกข์มันทุกข์ก็มีนะเพราะทุกข์ก็คือสังขารใช่ไหมคือมันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็แล้วแต่ แต่รู้ไงมันไม่เป็นสังขารมันไม่เจ็บด้วยก็เลยได้แต่รู้ รู้แบบไหนก็รู้อย่างเมื่อกี้เนี่ย ที่รู้เป็นเมื่อกี้เนี่ยรู้เรารู้เรา เนี่ยพัฒนาความรู้ให้มันชัดเจนขึ้น โยมลงนึกก็เนี่ยผู้ชายไม่มาเราก็ต้องแล้วแต่เขาเพราะว่าการแสวงหาความรู้เนี่ยเราก็ให้เวลาแล้ว แต่ถ้าเขาไม่สนใจก็อย่างเนี้ยก็ไม่จ้ำจี้จ้ำไชมากเพราะว่ามันไม่ติดต่อ พอไม่ติดต่อเนี่ยมันเรียนตามพวกเราไม่ทันไง ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ขาดเรียนเราฟัง ทุกปัจจุบันทุกขณะ เพราะนั้นเนี่ยมันเสียโอกาสไปแหละแบบนี้เหมือนกับเข้าโรงเรียนเลยถ้าเราขาดเรียนชั่วโมงเดียวเนาะเราต้องไปอ่านต้องไปทวนออก
ปัญหามันมีคือว่าสามคนที่จะกลับแล้ว
กลับวันไหนอ่ะ
วันนี้ค่ะ
อ๋อนี่จะครบแล้วเหรอ
ก็เหมือนอาจารย์ให้สุดยอดเลย
แต่ว่าจะมาอีก
นอนกี่คืนเนี่ย3เนาะ
สองคืนคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์
มาวันศุกร์
โอเคโยมก็ติดตามกันแล้วกันเอ๊ะโยมมีกลุ่มไลน์ของหลวงพ่อไหม
ไม่มี
เพราะว่าถ้ากลุ่มไลน์เนี่ยมันจะอัปเดตกว่า YouTube เพราะบางทีเนี่ย บางไฟล์หลวงพ่อไม่ได้ขึ้น YouTube แต่จะคุยกันแบบนี้ก็จะส่งเข้าในกลุ่ม เดี๋ยวจะให้ หลายกลุ่มเนาะ ติดตาม
จะได้ส่งธรรมะให้เพื่อนต่อ
ใช่ใช่
จริงๆรู้จักกับพี่ตุ๊กที่พี่ตุ๊กบอกให้มาฟังของ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ออสเนี่ยเข้าใจเยอะจริงๆตอนนั้นก็
อืม อืม
เคยนานแล้วอาจารย์นี่ก็เหมือนพูดแบบอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็อยู่ข้างล่าง
แต่เราก็ไปทำข้างล่าง
แล้วก็ได้ยิน
เราไม่เคยรู้จัก
ใช่อาจารย์พูดดีนะ
แต่เราฟังข้างล่าง
เออ
เลยแบบฟังแล้วรู้สึกอาจารย์แบบตรงมากแบบมัน
ให้เข้าใจเยอะๆเลยให้เข้าใจลึกๆ
เลยต้องพยายามหา
เออ อุบายเนี่ยมันมีเยอะแต่ทีนี้ว่า บางอุบายเนี่ยโยมก็ฟังแล้วเขาเห็นตามได้ง่าย ถ้าตรงไหนเห็นง่ายเราก็พูดแต่เรื่องนั้นเยอะแต่บางทีพอเราพูดอุบายอันนั้นบางคนไม่เข้าใจเราก็ต้องอุบายอันใหม่ นะ
แล้ววันนี้นะได้ฟังหลวงพ่อคำเขียนก็เข้าใจเข้าไปอีกนะคะที่
ใช่ใช่
อาจารย์พูดอ่ะก็เข้าใจเข้าไปอีก
เห็นแล้วไม่เป็นเนาะมันเข้าหมดเลย
ค่ะ
เห็นอะไรก็ไม่เป็น แต่ที่สำคัญไม่ได้ลืมไม่ได้ก็คือเห็นอะไรก็เห็นไปเถอะแต่ต้องเห็นตัวเอง เพราะว่าถ้าไม่เห็นตัวเองเนี่ยมันจะเป็นตัวเองเป็นผู้เห็นไง ถ้าไม่เห็น
ถ้าตัวเองเป็นผู้เห็นมันจะปรุงแต่งไปเยอะ
ปรุงแต่งแล้วก็ปรุงแต่งไปเรื่อยเพราะว่ามันไม่เห็นตัวเองสักทีหนึ่งเนาะบางทีใช้ศัพท์คำว่าเห็นบางทีใช้ศัพท์คำว่ารู้นะแต่จริงคล้ายกันนะ
รู้ตัวกับเห็นมันยังไงเอาเป็นรู้ตัวเลย
รู้ตัวก็คือรู้ว่ามีรู้ว่าตัวเนี่ยมี เห็นไหมพอรู้ตัวปั๊บมันก็กลายเป็นสิ่งถูกรู้ทันทีเลย เนาะหรือว่าพอเห็นตัวมันก็เหมือนกันแหละพอเห็นตัวปั๊บตัวก็เป็นสิ่งถูกรู้ เพราะว่า สิ่งที่ปรากฏในโลกนี้มันมีแต่สิ่งถูกรู้ถูกเห็นนะ แต่ผู้เห็นนะจริงๆมันไม่มีตัวผู้เห็นเนี่ยไม่ปรากฏตัวมันเป็นความว่างอ่ะจะเรียกว่าเป็นความว่างเปล่าเป็นความว่างเปล่าคือมันไม่มีตัวมันไม่มีการปรากฏตัวเมื่อมันว่างเปล่าเนี่ย มัจจุราชก็ตามหาไม่พบแต่ถ้าเรารู้อ่ะมันพบมันจับตัวไปลงนรกได้ถ้าทำชั่ว เพราะตัวเราที่เป็นผู้รู้นะใน step แรกเนาะ ใครก็จับได้หลวงพ่อยังจับได้เลยเวลาใครรู้เวลาพูดสมมติว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยแสดงว่ามีผู้รู้แหละผู้รู้ก็คือเรา ถูกจับได้เลยว่านี่ผู้รู้คนนี้ แต่ที่ไอตัวที่มันมารู้เราซึ่งมันไม่มีตัวเนี่ย จับต้องไม่ได้ ทำลายมันก็ไม่ได้ไอเนี้ยเป็นอมตะหมายความว่ามันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขคือมันพ้นไปเลย เพราะนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติมีปัญญาเข้าใจตรงเนี้ย มันก็พ้นก็คือพ้นจาก สังขารเนี่ยพ้นจากไอตัวรู้พ้นจากเนี่ยพ้น แล้วก็ไม่มีตัวเราไปยึดไอตัวที่มารู้เราอีกเพราะไอ้นั้นเป็นธรรมชาติเดิมอยู่แล้ว เมื่อทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือไม่มีตัวเราตรงไหนเลยก็ตรงนี้ก็คือที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์คือพ้นทุกข์สิ้นเชิงเพราะไม่มีตัวเราจะทุกข์คำว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็คือความหมายตรงนี้ไม่มีตัวเรา พอไม่มีตัวเราเขาเรียกว่าเข้าถึงสุญญตาคือความว่าง แต่ก็ไม่ใช่เราว่างอีกก็ไม่ใช่เราเข้าถึงอีกมันเป็นปัญญาที่รู้จักได้ว่าอ๋อไอ้คำว่าสุญญตาก็คือว่าว่างเปล่าจากความเป็นตัวเรา ไม่มีเรา อยู่ที่ไหนก็เป็นว่างไปหมดเลยเพราะมันว่างไม่มีเราอยู่ที่นี่ก็ไม่มีเรา กลับไปแล้วก็ผู้กลับก็ไม่เป็นเราอยู่ที่ไหนก็ไม่มีเราเนี่ยโยมมาที่เนี่ยมาตายที่นี่แหละตายจากความเป็นเรา ตายก่อนตาย ใช่ไหมตายจากความเป็นเราคือไม่มีเรา แต่ขันธ์ห้ายังไม่ตายขันธ์ห้าจะตายอีกครั้งหนึ่ง เนาะแล้วก็ไปเผาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าตายแล้วตายก่อนตายเข้าใจเนาะโยม
ยังมีเราอยู่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าโยมยังอยู่เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะจี้
โยมยังมีเรา
ทุกแบบเนี้ยโยมกลับวันไหนเนาะ
ว่าจะกลับวันที่19แต่ถ้าโยมผู้ชายไม่มาด้วยมันจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวถ้ามีคนอื่นเนี่ยอย่างมีแม่ชีเดินก็พอได้อยู่
เดี๋ยวจะมาอีกค่ะ จะพาเพื่อน2 คนมา เพราะว่าเขาไม่เคยมาที่นี่เลย เป็นคนใหม่เลย
แต่ดีถ้าโยมได้ปูพื้นฐานให้เขาบ้างเนาะ เพราะว่าเขาจะได้เหมือนกับได้ฟังมาก่อนแล้วอะไรเนี่ย คนที่ได้รับการปูเนี่ยเคยได้ยินเนี่ยมันจะง่ายเนี่ยวันที่14เนี่ยโยมจากลำพูนก็เหมือนกัน น่าจะเป็นข้าราชการมั้งมาเรียนกับหลวงพ่อโดยตรงเหมือนกัน อยู่จนถึงวันที่18มั้ง
อ๋อ โยมก็มีเพื่อนนะสิ
มีใช่เข้า
วันที่ 14โยมก็มีเพื่อน
มาพรุ่งนี้ แล้วก็จะเน้นเรื่องความรู้ตัวเนี่ยรู้สึกตัวรู้ตัวนี่อันเดียวกันนี่แหละรู้ตัวรู้ตัว
มาตอน
มันประโยชน์มากก็ตรงนี้แหละก็คือรู้ตัวแล้วมันพ้นเนาะพ้นจริงๆเข้าใจคำว่าหลุดพ้น หลุดพ้นเลย ทีนี้เดี๋ยวทวนอีกทีนะเดี๋ยวจะเข้าใจถึงความหลุดพ้นนะ ออกอีกทีออกของเก่า ออกพูดเป็นนั่นก่อนก็คือว่า สมมติว่านี่คือตัวเราเนาะตัวเราแล้วก็ก่อนที่จะมีความรู้ถึงขั้นเนี้ย ก็คือมีตัวเราเป็นแค่ตัวเดียว เนาะมันแยกอะไรไม่เป็นเลยมีตัวเดียว แล้วก็เราบอกว่าเราเนี่ยมีทุกข์มากก็คือตัวนี้แหละมันมีทุกข์ เรามีทุกข์มากเรามีทุกข์มากเราอยากปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้เราพ้นทุกข์เห็นไหมจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราไม่มีทุกข์แล้วก็ให้เราพ้นทุกข์ ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจถึงที่หลวงพ่อคุยตรงเนี้ย มันจะพ้นได้ยังไง จะไปอยู่ที่ไหนมันก็เอาตัวทุกข์ไปหมดเลยเนาะจะมาวัดสุกโตมันก็เอาตัวทุกข์มาทั้งก้อนเลย แล้วมันจะพ้นยังไงมันก็ไม่พ้นต่อให้ฟังธรรมะสุดยอดแค่ไหนก็พ้นไม่ได้ พอมาสุกโตเสร็จแล้วก็บอก ไม่เข้าใจยังไม่พ้นทุกข์ก็ไปหาสำนักอื่นอีกก็เอาตัวทุกข์ไปหาอีก พอไปหาตัวทุกข์อีกก็ไม่เข้าใจอีกรวมแล้วคือไปหาที่ไหนถ้าไม่เข้าใจอย่างที่หลวงพ่อแนะนำมันก็มีทุกข์ตลอดจนตาย ถูกไหม แต่พอรู้ตัวเราเป็นขึ้นมา รู้ตัวเราได้ขึ้นมาว่าอ๋อตัวเราคือสังขาร อันนี้คือปัญญาแหละเข้าใจถูกว่าตัวเราทั้งตัวนี้คือขันธ์ห้า คือสังขารทั้งหมดทั้งสิ้น การจะพ้นทุกข์ได้ก็คือมีเคล็ดตัวเดียวเท่านั้นเองก็คือต้องรู้ทุกข์ ก็คือรู้เราเพราะเราคือตัวทุกข์เนาะ พอรู้เราปั๊บเรามันก็ยังเป็นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย มันก็เป็นตัวทุกข์วันยังค่ำ แต่เมื่อรู้ไปแล้วเนี่ยไม่เข้าไปหลงยึดถือ นะเมื่อรู้แล้วก็ไม่หลงยึดถือเมื่อไม่หลงยึดถือก็คือนั่นแหละรู้แล้วหลุดพ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผู้รู้เกิดขึ้น
ตัวนี้ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยถึงปฏิบัติธรรมเท่าไหร่มีปัญญาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังปวดเมื่อยเท่าเดิมอะโยม มันไม่ได้หายหรอกเพียงแต่ว่ามีปัญญาเข้าใจแล้วว่านี่คือทุกข์ เรื่องอะไรต้องโง่ไปยึดถือทุกข์มาเป็นตัวเป็นตนแค่นี้หายโง่อะ แค่หายโง่แค่นั้นแหละ โอเคไหมอ่ะ
ชอบคำนี้จากเรื่องอะไรจะไปโง่
เรื่องอะไรไปยึดใช่ไหม
ก็จำไปคำนี้เรื่องอะไรจะต้องไปโง่ไปยึดมัน
แค่นี้แหละหายโง่อ่ะความหมายเนาะ ก็เมื่อเข้าใจตรงนี้เสร็จแล้วก็คือรู้อะไรก็ตามแต่ไม่หลงไปยึดให้โง่แค่นี้แหละ
จะท่องเอาไว้แต่จะไปยึดให้โง่ มันคิดมันรักคิดขึ้นมาเองนะแล้วเราก็กุ้มใจว่าแหมเรื่องที่เราคิดแต่ละเรื่องนี่มัน อันนี้ไม่ได้เลยจินตนาการออกมาไม่ได้เลย
ใช่
มันสุดๆเลย
แล้วเวลาจินตนาการอ่ะถ้าให้รู้สึกตัวเนาะใครเป็นคนจินตนาการ step แรกก็คือเราอีกนั่นแหละก็รู้เราใช่ไหมพอรู้เราเสร็จแล้ว จบเลยแล้วโง่ไปจินตนาการทำไมอ่ะเพราะว่าแค่รู้เราคือจบแล้วไง ใช่ไหมแต่ถ้าไม่รู้เราก็มัวแต่จินตนาการเนี่ยอันนี้เข้าไปในความโง่แล้วเป็นผู้โง่ไปเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้โง่นานเลยเพราะงั้นโง่สั้นๆพอรู้สึกตัวปั๊บมันโง่คิดเนี่ยแล้วก็รู้เรา พอรู้เราปั๊บ ก็คือไม่ยึดถือไงจบเขาเรียกว่ารู้แล้วจบรู้แล้วจบรู้แล้วจบ ทุกครั้งที่รู้จบทุก มันก็ปรุงใหม่เนาะเพราะว่าชีวิตยังไม่ตายมันก็ปรุงใหม่ก็โง่ใหม่อ่ะ พอโง่ใหม่เสร็จก็รู้อีก
เราไปโง่บ่อยค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งนี่โง่บ่อยเลยกัน
ประมาณนี้
ดึงกลับบ่อย
ใช่ใช่
มัน
ๆดึง
ถ้ารู้ทันโง่ก็เป็นก็หายโง่อ่ะวันนี้ไม่สงสัยแล้วเนาะ